เช้าวันนี้ อากาศดีๆ มีฝนตกผ่านไปแล้ว <laughs> ฝนตกผ่านไปหยุดไปแล้วเนาะ ลงเม็ด หยุดลงเม็ดแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ก็เดินมาเข้าหมู่บ้านแล้ว มาออกรับบิณฑบาตเช่นปกติเช่นเคยครับ น้ำขังถนน ข้างบนเขาก็บนยอดดอยก็มีเมฆหมอก ดูแล้วก็สวยงาม เป็นธรรมชาติที่ชุ่มชื่น เย็นสบายครับ เดินไปตามในซอยหมู่บ้าน มาถึงถนนสายหลักแล้ว <laughs> เงียบเลย ถนนเฉอะแฉะ โอ้ย เจนเจนยังวิ่งมาอยู่นะ <laughs> ถนนเปียกยังวิ่งมาเลย โอ้ย ทำไมวิ่งมาทำไม คิดถึงจังเลยเหรอ คิดถึงหลวงปู่จังเลย มารับหลวงปู่แล้ว วิ่งมารับแล้ว หางลุกลี้ลุกลี้ลุกลี้มาแล้ว ลุกลี้ลุกลี้ลุกลี้มาแล้ว วันนี้ไม่มีรถเลย เงียบเลยเนาะ อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์ วันหยุด ฝนตกวันหยุดสบายเลยเนาะ นอนหลับกันสบาย <laughs> ไม่ตื่นมาเลย แต่มีหลวงปู่กับน้องเจนเจนต้องออกมา หลวงปู่ต้องออกมาเนาะ ไหน เจนเจนดูหน่อย มาใกล้เกิน ไม่เห็นอะ เจนเจนไปละ นำหลวงปู่ไปละ พาหลวงปู่ไปไหนลูก พาหลวงปู่ไปตลาดเหรอ ตลาดมีคนไหม มารายงานหน่อย ตลาดมีคนมาตลาดหรือเปล่า ปกติในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ผู้คนก็จะพักผ่อนกัน จะตื่นสายก็จะเตรียมอาหารไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว ตอนเช้าก็จะได้ไม่ต้องตื่นมาหาเนาะ จะได้พักผ่อนนอนสบายๆ หลังจากทำงานมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วนะ ก็มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวกันบ้างเนาะ ตื่นสายๆ ได้วันอาทิตย์หยุด เจนเจนนอนในบ้านนี้ นอนอยู่กับช่างต่อท่อซีเมนต์ ช่างหล่อท่อก็ทำไป ขายไปด้วย ขายหมดไปแล้ว นี่ชุดนี้ชุดใหม่ เราก็ขายในชุมชนชาวบ้านในเขตพื้นที่นี้ครับ เดินทางไม่ไกลก็รับซื้อ เอามาซื้อไปใช้ประโยชน์หลายๆ อย่าง ท่อซีเมนต์ นี่ก็เงียบเหงาเนาะ ก็ขอนำภาพบรรยากาศนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมไว้ประมาณนี้เนาะ บางครั้งคลิปยาวก็ไม่มีอะไรจะเล่า <laughs> มีอะไรจะเล่าให้ดู ก็คลิปน่ารักน่ารักก็จะทำในช่องสั้นๆ เนาะ ทำในช่องคลิปช็อต ทำช็อต ออกช็อตบ้าง สั้นๆ บ้าง ไปดูความน่ารักของน้องเหมียว น้องหมาบ้างนะ แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เรื่องราวต่างๆ ที่ต้องเล่ายาวๆ ก็จะถ่ายลงในช่องคลิปยาวนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับชมในทุกๆ คลิป ทุกๆ เรื่อง ทุกๆ โอกาสที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้กับทุกท่านได้รับชม ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว น้องหมา น้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลายครับ วันนี้เดี๋ยวก็ไปร่วมงานกฐินเมื่อวานนี้ ร่วมไปเตรียมงานติดตั้งป้าย งานสมโภชจัดไปแล้วนะ วันนี้ก็เวลา 9 โมงนะ จะแห่เข้าวัดทอดกฐินกันนะ ก็วัดสาแพะ ซึ่งเป็นวัดทางท่านพระครูสันติพนารักษ์ ด็อกเตอร์ ก็ทำมาทุกๆ ปี ปีละครั้ง งานกฐิน งานบุญกฐินก็งานใหญ่ บุญใหญ่นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเนาะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนได้พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง